ไปดูของขวัญปีใหม่ค่ะทางด้านของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 9 ค่ะเขาได้เร่งขับเคลื่อนนะคะในเรื่องของโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนจันทบุรีเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมค่ะ นายพิคเนต ตาปวงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 9 ในฐานะประธานกรรมาธิการ ในฐานะประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดจันทบุรีหรือว่ากทจ.จันทบุรีนะคะได้มีการนำคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดจันทบุรีรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปติดตามผลการดำเนินงานขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันระดับจังหวัดในเรื่องของการขอออกโฉนดที่ดินของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนและอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ เนื่องจากที่ผ่านมาชาวบ้านได้มีการยื่นคำขอรังวัดเพื่อออกโฉนดที่ดินแต่ว่าไม่คืบหน้ามาเป็นเวลาหลายปีอีกทั้งยังติดในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 จึงได้มาติดตามเร่งรัดแล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่อให้ชาวบ้านมีที่ดินทำกินสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมในการกระจายการถือครองที่ดิน ด้านสำนักงานที่ดินจังหวัดจันทบุรีสาขามะขามหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบในการขับเคลื่อนเปิดเผยว่าขณะนี้ก็ได้มีการรังวัดที่ดินของชาวบ้านเสร็จสิ้นไปแล้ว 29 รายด้วยกันแต่ว่ายังคงติดขัดปัญหาอยู่บ้างเล็กน้อยซึ่งผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 9 ได้เร่งดำเนินการออกโฉนดที่ดินให้ชาวบ้านภายในเดือนตุลาคมปี 2566 นี้ ส่วนที่ดินที่ยังไม่มีการรังวัดให้ชาวบ้าน 23 แปลงนะคะให้ดำเนินการรังวัดทันทีโดยอาศัยเทศบาลท้องที่ประสานความร่วมมือเดินหน้าต่อภายในระยะเวลา 1 เดือนหรือก่อนปีใหม่นี้ค่ะ
ก็วันนี้มีการประชุมกัน ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในเรื่องของการจัดสรรที่ดินทำกินนะครับ การขอออกโฉนดต่างๆ ซึ่งก็มีการยื่นเรื่องร้องขอ จากสำนักงานที่ดินนะครับในพื้นที่แล้ว ผลการประชุมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับ มีทั้งหมด ประมาณ20กว่าแปลงที่มีการสำรวจเรียบร้อยแล้วเพื่อจะดำเนินการในการ ดำเนินการขอออกโฉนดได้ต่อไปนะครับอีก 20 กว่าแปลงก็จะมีการพิสูจน์สิทธิ์กัน ซึ่งเข้าใจว่า การหารือวันนี้นะครับทาง สำนักงานที่ดินจังหวัดและสาขาเนี่ยได้ รับว่าจะดำเนินการในกระบวนการแรก การพิสูจน์สิทธิ์ต่างๆให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชน
ทางด้านของดร.รัฐวิทย์ ตั้งเกียรติพัชระค่ะนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรี ท่านได้เป็นตัวแทนชาวบ้านเปิดเผยว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่มีการพูดคุยและสรุปความคืบหน้า ซึ่งผลวันนี้ถือว่ามีความสุขมากที่หน่วยงานต่างๆได้ให้ความสำคัญกับชาวบ้านและเร่งแก้ปัญหาอย่างจริงจังซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นชาวบ้านไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินถือครองทำให้ไม่สามารถดำเนินกิจการใดๆในพื้นที่ได้รวมถึงการทำการเกษตรหรือแม้กระทั่งไฟฟ้าก็ไม่สามารถทำได้นะคะซึ่งพื้นที่ดังกล่าวถือเป็นพื้นที่เศรษฐกิจในการพัฒนาเมืองชายแดนหากมีโฉนดที่ดินแล้วจะสร้างรายได้เข้าประเทศและจังหวัดอย่างมากรวมถึงชาวบ้านเองก็จะได้ผลประโยชน์โดยตรงเพราะว่าเป็นที่ดินของชาวบ้านไม่ใช่ของนายทุนอีกทั้งจะเป็นพื้นที่นะคะที่ทำการพาณิชย์การค้าโกดังส่งสินค้าและเช่าที่ซึ่งก็จะเน้นการรักษาสืบทอดมรดกไว้เป็นของลูกหลานรุ่นต่อๆไปจะไม่เน้นขายที่โดยเด็ดขาดด้วยค่ะ
ภาพรวมวันนี้นี่ใช้คำว่าไม่ใช้คำว่าพอใจนะใช้คำว่ามีความสุขมากก็คือมันเหนือความพอใจแล้วก็มันมีผลของการส่งผลของความสำเร็จกับการทำงานอย่างมีเป้าหมายแล้วก็สามารถกำหนดเงื่อนเวลาได้นะครับคือถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งชาวบ้านเนี่ยสามารถ ใช้พื้นที่เนี้ยในการทำเรื่องการพาณิชย์การค้าอันที่สองก็คือทำเรื่องของโกดังแพ็คส่งสินค้าอันที่สามก็คือให้เขาเช่าที่ในเรื่องของการมีรายได้แล้วก็มูลค่าที่ก็จะเพิ่มขึ้น เราไม่เน้นให้กับชาวบ้านที่จะต้องขายซื้อขายไม่เอาเน้นเรื่องการรักษาไว้ในการเป็นมรดกแล้วก็สามารถสืบทอดถึงลูกหลานได้และพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจจริงๆและอยู่ในผัง ของจังหวัดจันทบุรีในเรื่องของการบรรจุหีบห่อนำเข้าส่งออกให้กับของ